ตานี้ผมจะมาเล่น zephys คลีอะครับทุกคนซึ่งก็บอกเลยว่าไม่มีใครทำแน่นอนในประเทศไทยมีแค่ผมคนเดียวมหาเทพอาชิ zephys top หนึ่งอะครับบอกเลย ซึ่งเกมนี้อันตรายมากๆครับ ผมจะเอา zephys คลีนี้ไปเล่นใน rank con นะครับน้องๆ Overlord สามสิบ กว่าดาว แล้วมาดูซิว่าผมจะพาเพื่อนชนะได้หรือเปล่า ไปดูในคลิปกันเลยครับผม
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไป
โอเคนะครับ ก่อนไปดูในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rune item พลังแฝงกันก่อนนะครับ ว่าผมใช้อะไรกันบ้างเนอะโอเคแม่มีคนเม้นด้วยนะว่าผมพูดไวเกินไปปกติผมพูดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม soft ลงมาให้แล้วกันเนาะโอเค ในส่วนของ item นะครับที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นโซลิเวอร์นะครับรองเท้าที่เป็นรองเท้าต้านซีซีนะครับ แล้วก็ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมจะออก cri หมดเลยนะ ก็หมายความว่าแบบผมเล่นเป็นสายฟาร์ม แต่ผมจะออกสาย cri นั่นแหละเออ ก็จะออกเป็นเคสนติครับ แล้วก็ซิลตริงนะครับ ก็เป็น item ติด cri ทั้งหมดนะ แล้วก็บิสเบดนะครับ ที่มีเห็นไหมสิบห้าอัตรา critical นะ แล้วก็ถุงมือ cri นะครับอีฟิคลอโอเคหลายคนบอกว่าเอ้ยพี่ถ้าพี่ออกอันนี้มาแล้วอ่ะมันก็ทับกับอันนี้พี่จะออกมาทำไม ก็เริ่มแรกผมออกอันนี้มาใช้ต้นเกมก่อนนะ แต่จริงๆ สามารถเปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown ได้นะครับหรือจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown ไปโอเคหลักๆก็อย่างนี้ แต่ว่า late late game อันนี้ผมพูดเฉยๆว่าผมออกมาต้นเกมไง เพราะว่าต้นเกมเรายังไม่มีซิลติงถูกปะล่ะผมออกดาบคีก่อนนะครับ เพราะว่าออกซิลติงก่อนเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ zephys เนี่ย skill ทุก skill ของเขาไม่ติดคีเลยนะครับ การติดคีของเขาจะมาจากการตีธรรมดาล้วนๆนะครับผมนะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะลำบากกว่าสายอื่นนะ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวพลังแฝงกันบ้างนะ ผมใช้เป็นโลกิเคิร์ดนะครับ แล้วก็เป็น Recoveryพัทนะ ก็จะใช้เป็นนี้นะครับ ไม่ได้เซ็ตแรงสุด เพราะว่าถ้าเป็นแรงสุดผมใช้สีเหลืองนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมต้องมาใช้สีฟ้าเนื่องจากว่าต้อง save ตัวเองนิดนึงนะฮะ เพราะว่าสายคีเป็นสายที่จริงๆอย่าไปหาทำนะคอนเทนต์นี้ โอเค ส่วนใน rune ผมใช้เป็น rune คล้าย rune ลิงเลยนะครับ ก็ใช้เป็น Rampage สิบนะครับ เอ้ย เป็นขอโทษ เป็นตัว Rampage หกแล้วก็ Rage สี่นะครับ Accelerator สิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ rune item พลังแฝงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมมันดีกว่านะครับผมฟู
เอาละครับผมนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออโอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ กับเทคนิคแบบการนำ zephys มาเล่นแบบตัวแปลกๆเลยเอ้ยแบบไอเทมแปลกๆนะเออไม่ใช่ตัวแปลกๆสิ ใครที่อยากให้ผมแบบเอา zephys ไปทำไอเทมเกรียนใน rank แบบไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้หรือเอา zephys ไปทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็บอกได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามทำเอ่อพูดได้ช้าลงนะ ตามที่หลายคน request มา ขอโทษนะครับผมเป็นคนพูดไวนะฮะโอเค จะดักเซลไอ้ฟอร์เรนมันจะเดินไหมให้ผมปะวะ ไม่น่าวะไม่น่าวะไม่น่าเดินวะอย่างงี้ไปดีกว่า ฟาร์มละจู้ฟาร์มละจู้ บอกเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคอนเทนต์สุด exclusive แบบนี้นะครับเออ โอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีกำลังจงกำลังใจเลยนะครับอืม นี่เนี่ย ได้แล้วครับ ฟาร์มบูบลูฟาร์มบลูตีไปครับ rune ที่ผมใส่มาเนี่ยก็จะเบาๆหน่อยเออได้แล้ว <laughs> เบาจัดเลยอ่ะแบบรู้สึกได้ถึงความเบา zephys สายคริ เออ zephys สายคริคริยังไงครับ ก็คลิปวิดีโอผมก็ตอนนี้ก็เหล่าคอนเทนต์ก็ได้รับความนิยมมากก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมนะ โอเคที่ได้รับการสนับสนุนนะ เออได้แล้วเว้ย ออกเป็นอะไรดีอะ ทารุคูดาวอ่ะ อืมวอลบูทดีไหม ตีแม่งเร็วๆเลยจะได้ติดคี zephys ธรรมดาเออมันต้องแบบ zephys ผมมันต้องมาจากการตีธรรมดาเอ้ยเอ้ยช็อตนี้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 พี่มาแล้วน้องเออ มันจะหนีไปไหนจ้าฟลงฟเลนน่ะ ไม่ไหวกับพี่หรอกบอกเลยได้เวลาเปิด dark นะครับได้เวลาเปิด dark ผมบอกเลยว่าช็อตนี้ต้องเปิด dark เออยังไงครับ ยังไงครับบอกเลย ต้อง ยังไงวะ น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่เออ ได้ dark แล้วเว้ย ได้ dark แล้ว เฮ้ยช็อตนี้ช็อตนี้เอ้ยจับทอนโดนจับทอนโดนเออโหได้รู้สึกได้ถึงความเบาเมื่อกี้ผมจ้วงมันยังไม่ตายแล้วยังไงแล้วทำไมแล้วยังไงต่อเฮ้ยวีระอย่าจุ๊บอย่าจุ๊บอย่าจุ๊บขออนุญาตโดดหน่อยแล้วผมกด recovery พัดมาแล้วผมตีสวนด้วยไงโอ้โห zephys สายครี แทบไม่ทำอะไรเลยฟอเรนพี่ไล่สุดแล้วนะโอ้ย flicker flicker มัน flicker ตายอยู่ดีน้องไม่ต้องดิ้นรนหรอกพี่มาแล้ว เฮ้ยมันปาดอกขู่มันปาดอกขู่แล้วทำไมแล้วยังไงต่อผมตีธรรมดาผมตีธรรมดาเออ เปิด dark เลยแม่ง อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมาปาอะไรน้อง ไหวเปล่าพี่ zephys สายคลีนะพี่ตีติดคีรัวๆนะดูดิโอ้โหดูความ โอ พี เห็นไหมคีขึ้นเก้าร้อยยี่สิบ <laughs> ไม่ได้แรงเลย <laughs> โอเคไม่ได้มีความลงความแรงเลยเฮ้ยดักนาคอสดักนาคอสนาคอสเจอ zephys สายคีโดดใส่ตีธรรมดาตีธรรมดาอุ้ยได้ครึ่งหลอดว่ะอืมนิดเดียวเองคุณผู้ชม บอกเลย เสียใจเสียใจบอกเลยว่าผมเสียใจจัด โหถ้าผมเป็นสาย damage ธรรมดานี่นาคอสล่วงไปแล้วนะผมบอกแค่นี้นาคอสล่วงไปแล้วนะครับถ้าถ้าเป็นสาย damage ธรรมดานะ ถ้าเป็นสาย damage ธรรมดา โอ้โห แล้วผมจะพูดซ้ำทำไมเยอะแยะ <laughs> เสียดายไงโอ้ยโดดอารัมโดดอารัมแล้วผมโดดอารัมอย่างนี้แล้วผมโดดอารัมอารัมตายไหมไม่ตายเฮ้ยฟาเรนฟาเรนมาลัมแล้วฟาเรนมาลัมโดนจับโดนจับเจอกูเจอกู เอ้ยเอ้ยได้ได้ได้เออเข้าไปครับตอนนี้เรียบร้อยครับโอ้โห zephys ได้สอง kill แล้วในที่สุดก็ได้สอง kill สักที แล้วทำไมแล้วยังไงต่อปั๊บเขาให้โอ้โหลาดเพื่อนนะครับน้องสามหนึ่งสิบสกอร์แม่ง assist ล้วนๆไม่มี damage เลยเว้ยสายนี้อย่าหาเล่นนะครับ <laughs> โง่ <laughs> โอเค โอ้ ตอนนี้ในหัวตื้อไปหมดเลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันอยู่ในใจออกมาแบบไม่รู้จะสามารถสื่อสารได้ยังไง ประมาณตอนนี้ติดคีพันสามไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ ผมตีผมตีถ้าถ้าถ้าเขานาคอสมาโดนนะผมเอาเลยเอาเอาเอานาคอสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โดนกูอย่างนี้โดนกู เอ้ยมันจะรำมันจะรำมันจะรำถอยก่อนถอยก่อนได้ดาบสายฟ้ามาแล้วนะนี่ดาบสายฟ้าคลิปที่ทำให้ผมได้ เก้าพัน วิวนะเฮ้ยเฮ้ยโดนจุ๊บโดนจุ๊บโดนจุ๊บโอ้โหผมรอผมรอช่วยเพื่อนอยู่ผมรอช่วยเพื่อนอยู่ แล้วผมแล้วแล้วผมแล้วผมแล้วผมอะไรก็ไม่รู้แล้วผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้แล้วผมจะโดนไล่แล้วแล้วทำไมแล้วผมเล่นช่องแคบนะแล้วผมโดดใส่นะแล้วผมตีธรรมดานะผมไม่กลัวนะตีธรรมดาติดพันหนึ่งอะครับโอ้โหตีอีกเออติดทั้งคีม่วงติดทั้งคีแดงบอกเลยว่าโคตรโหดแล้วทำไมครับเดี๋ยวให้เขาคิดว่าเรากลับให้เขาคิดว่าเรากลับแต่เรายังไม่กลับเราสวน โอ้โหโคตรโหด มาแล้วเว้ย zephys กูมาแล้วหกหนึ่งสิบสองแล้วเอ้ยห้าหนึ่งสิบสองไม่ใช่หกหนึ่งสิ <laughs> ขอโทษทำไมช่วงนี้เป็นอะไรกันนี้รู้สึกว่าเบลอเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอไอ้ยะอะไรวะเนี่ยภาคเลย <laughs> พูดอะไรเกินฮัลโหล เอ้ยณจุดนี้ไปไปแล้วพันห้าร้อยครับบอกเลย พันห้าร้อยอย่างนี้พันห้าน้องว่าไง แล้วแล้วพี่จะผมจะซื้ออะไรวะน่าต้องถุงมือคีจังหวะนี้ ระหว่างก่อเกิดถุงมือคีเลือกไม่ได้แต่ผมจะทำคอนเทนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หว่าเพราะฉะนั้นผมต้องเอาถุงมือคีครับคุณผู้ชม จริงๆผมอยากเอาเซฟไป off นะแต่ผมรู้สึกว่าออฟออฟออกสายคีไม่ไหวอ้าวเอาเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้โหตายทั้งคนตายทั้งรักนะเจอกูเจอกูหูนาคอสเมื่อกี้โดนคีไปพันห้าแรงจัดแรงจัดโอ้แต่ผมไม่กล้าเข้าว่ะ โอ้ผมผมเล่นไม่ได้แล้วอ่ะผมผมผมอยากอ้อมแต่ว่า มันมีวีล่าว่ะดูดิ ดักดักดัก เนี่ยดูมันมีวีล่ามาคุ้มกะลาหัวคือถ้าผมโดนตันอ่ะแล้วผมโดนทอนยิงสองทีคือผมล่วงได้ไง เออ มันน่ากลัวตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวระวังใจไว้ให้ดีอย่าเอาใจลงไปเล่นกับมันนะตอนนี้ เพื่อนผมว่าผมดันบนได้เพื่อนดันกลางไป ให้เพื่อนดันกลางไปช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ครับคุณผู้ชมครับช็อตนี้อย่าตื่นตระหนกครับถ้าผมโดดโดนนะเฮ้ยเอ้ยมัน flicker หลบขอขอจ้วงทีนึงได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยแม่ง โหถ้าเป็นสาย damage มันตายไปแล้วโอเคเพื่อนได้อยู่ครับ อย่างนี้ก็จบอะครับน้องอย่างนี้ก็จบอะครับนาคอสพยายามดิ้นรนแล้วทำไมอะครับพยายามดิ้นรนแล้วยังไงเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับผมนะถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอีกเนี่ยก็บอกเข้ามาได้นะครับเออผมอาจจะพูดเร็วพูดช้าพูดไม่รู้เรื่องไปบ้างก็ขออภัยนะครับแต่ว่าการออกไอเทมและการอะไรเนี่ยก็จะพยายามสื่อสารให้มันเข้าใจมากที่สุดเนอะโอเคและอยากดูเกมอื่นหรือว่าใครรอหนึ่งเดือนซีรีส์เนี่ยก็รอนิดนึงนะใครรอหนึ่งหนึ่งเม็ดส้มก็รอนิดนึงนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ part หน้า part นี้สวัสดีครับ